สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง MonoManz ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปเปรียบเทียบสลากออมสินดิจิตอล2ตัวนั่นเองครับก็คือสลากออมสินดิจิตอล1ปีราคา20 บาทกับสลากออมสินดิจิตอล2ปีราคา100 บาทนะครับผมหลายคนถามผมมาว่าเอ้ยอันไหนมันดีกว่ากันอ่ะไอ้สลากออมสิน2ตัวเนี้ยอยากให้ผมทำเปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมก็จะมาทำเปรียบเทียบสลากออมสินดิจิตอล2ตัวที่มีขายในปัจจุบันให้ดูกันนะผมว่าอันไหนมันดีกว่ากันกันแน่ครับผมอ่ะ อย่างแรกครับผมเราก็มาดูก่อนเลยนะผมอย่างแรกครับสลากออมสินดิจิตอล1ปีครับก็ราคาหน่วยละ20 บาทนะผมอายุสลากเพียงแค่1ปีเท่านั้นเองครับถ้าฝากไม่ครบ3เดือนนะผมก็จะถูกหักไปถึงหน่วยละ 0.5 บาทเลยนะผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับก็คือสลากออมสินดิจิตอล2ปีครับก็ราคาหน่วยละ100 บาทนั่นเองครับอายุสลาก2ปีนะครับผมส่วนว่าถ้าฝากไม่ครบ3เดือนก็จะถูกหักไปหน่วยละ2บาทเลยนะครับผมดังนั้นนะผมถ้าใครจะเลือกฝากสลากออมสินดิจิตอลทั้ง2อันนี้ครับผมคิดให้ดีก่อนนะผมว่าภายใน3เดือนที่เพื่อนๆฝากไปอ่ะเราต้องเอาเงินไอ้ก้อนนั้นอ่ะไปใช้ด้วยหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆต้องการเอาเงินไปใช้อะผมไม่แนะนำให้ฝากนะครับผมเพราะว่าโอกาสที่เพื่อนซื้อมาปุ๊บแล้วขาดทุนจากค่าธรรมเนียมการถอนคืนก่อนกำหนดอ่ะ มันก็จะเสียตรงนี้ไปหลายตังค์เหมือนกันครับผมหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะดังนั้นก็ต้องดูก่อนนะผมว่า ต้องใช้เงินก้อนนี้หรือเปล่าดังนั้นถ้าใครไม่ใช้ก็ไปดูอันถัดไปได้เลยนะครับผม อ่ะ อย่างแรกครับผมเมื่อเพื่อนๆฝากสลากออมสินดิจิตอลแบบ1ปีครบกำหนด1ปีนะผมเพื่อนๆจะได้รับเงินทั้งหมด20 บาทเต็มจำนวนเลยนะผมก็คือไม่ได้ดอกเบี้ยเพิ่มอะไรเลยนะผมส่วนว่าฝากออมสินดิจิตอล2ปีเมื่อเพื่อนๆฝากครบ2ปีปุ๊บก็จะได้รับเงินคืนมาทั้งหมด100กับอีก10สตางค์นั่นเองครับหรือว่าถ้าคิดเป็นดอกเบี้ยเพิ่มมาคือ 0.05% นะผมก็ถือว่าไม่เยอะสักเท่าไหร่ครับแต่ดีที่ได้ครับอีกไอ้1ปีไม่ได้แต่2ปีได้มา 0.05 นะผมอ่ะ ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมไอ้ตรงดอกเบี้ยก็ได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถามว่าได้เยอะไหมก็ไม่แทบจะไม่เยอะอะไรเลยสำหรับเรื่องวงเงินขั้นต่ำที่เพื่อนๆสามารถซื้อได้ไอ้ตรงฝากออมสินแบบ1ปีเพื่อนๆมีเงินแค่200 บาทก็สามารถออมได้แล้วนะครับผมส่วนว่าถ้าเป็นฝากออมสิน2ปีนะผมก็คือต้องฝากเงินขั้นต่ำไปที่ 1,000 บาทนั่นเองครับเพราะว่าเขาซื้อขั้นต่ำได้คือ10หน่วยนั่นเองครับดังนั้นใครมีน้อยก็คือเหมาะกับไอ้ฝากออมสินดิจิตอลแบบ1ปีมากกว่าแต่ว่าถ้าใครฝากทีละ 2-3 พัน 5,000 10,000 ก็ win-win ครับไม่เสมอกันนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเพื่อนมีเงินน้อยไอ้1ปีจะตอบโจทย์กว่านั่นเองครับส่วนการออกผลรางวัลครับสลากออมสินดิจิตอล1ปีออกทุกวันที่16นะครับผมส่วน2ปีออกทุกวันที่1ของเดือนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ดังนั้นถ้าใครอยากจะลุ้นทุก15วันก็ซื้อแม่ง2แบบเลยหรือว่าถ้าใครแบบต้องการจะแบบ ผมต้องการแบบอย่างเดียวงวดเดียวก็ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นไปถ้าแบบต้องการสร้างขวัญกำลังใจแต่ต้นเดือนก็ซื้อแบบ2ปีไปหรือว่าเฮ้ยกลางเดือนอยากจะมีขวัญกำลังใจแบบถูกรางวัลบ้างวะก็ซื้อแบบ1ปีนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับเรื่องของผลเงินรางวัลนะผมสำหรับไอ้เจ้าสลากออมสินแบบ 1 ปีนะผมเงินรางวัลที่ 1 สูงสุดอยู่ที่ 3 ล้านบาทนะผมส่วนสลากออมสิน 2 ปีรางวัลสูงสุดอยู่ที่ 5 ล้านบาทนะผมดังนั้นถ้าใครจะหวังเงินรางวัลสูงๆรางวัลที่ 1 สูงๆก็ต้องไปซื้อสลากแบบ 2 ปีนั่นเองครับส่วนรางวัลที่ลดหลั่นกันมาสลาก 2 ปีจะดูว่ามีเครดิตดีกว่านั่นเองครับผมเห็นปะ ไอ้นี่แสนหนึ่งไอ้นี่ล้านหนึ่งเห็นปะรางวัลที่ลดหลั่นลงมาสลาก 2 ปีจะดูมีภาษีมากกว่านะผมรวมไปถึงรางวัลเลขท้ายด้วยครับเพราะว่าเลขท้าย 3 ตัวของอันนี้อยู่ที่ 20 บาทนะผมส่วนไอ้1ปีครับเลขท้าย 4 ตัวครับก็อยู่ที่ 20 บาทนั่นเองครับดังนั้นก็คือโอกาสถูกของฝั่ง สลากออมสิน 2 ปีจะมีโอกาสถูกมากกว่านั่นเองนะครับผมก็ลองดูกันเก็บไว้พิจารณาถ้าใครต้องการจะซื้อแบบจะถูกรางวัลเยอะๆผมก็เน้นว่าไป 2 ปีดีกว่านะเพราะรางวัลมันเยอะกว่าแล้วโอกาสก็ถูกมากกว่านะครับผมถ้าเพื่อนๆจะอยากจะซื้อให้ถูกทุกงวดเช่นถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อเลขท้าย 4 ตัวให้ถูกทุกงวดเพื่อนๆก็ต้องซื้อทั้งหมด 10,000 หน่วยถูกไหมครับ 10,000 คูณกับ 20 ก็คือเป็น 200,000 นะครับผมส่วนว่าถ้าเลขท้าย 3 ตัวคือต้องซื้อ 1,000 หน่วย 1,000 คูณกับ 100 ก็คือแสนเดียวเห็นปะดังนั้นเพื่อนๆมีโอกาสถูกรางวัลเลขท้ายจากสลากดิจิตอล 2 ปีทางมากกว่า 1 ปีนะครับผมถูกไหมถ้าเพื่อนๆซื้อ 200,000 เท่ากันนะถ้าเพื่อนๆซื้อ 200,000 เท่ากันเพื่อนๆได้เนี่ยตรงนี้40 บาทแล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆตรงนี้ซื้อก็ได้40 บาทเหมือนกันนะผมแต่ว่า โอกาสถูกมันน้อยรางวัลอื่นก็น้อยเห็นปะดังนั้นโดยส่วนตัวถ้าผมแนะนำนะถ้าเพื่อนหวังเงินรางวัลนะผมแนะนำไปครับสลากออมสินดิจิทัล 2 ปีดีที่สุดครับเห็นปะรางวัลที่ 1 ก็สูงกว่ารางวัลไล่ๆลดหลั่นลงมาก็มากกว่าเช่นกันนะผม ส่วนดอกเบี้ยครบอายุนะผมไอ้สลากออมสินดิจิตอล 1 ปีไม่ได้สักบาทเลยนะผมส่วนสลากดิจิตอล 2 ปีได้มา 0.1 บาทนั่นเองนะผม ส่วนว่าผลตอบแทนถ้าคิดแบบต่อปีขั้นต่ำนะผมว่าแต่ละอันได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมมาดูฝั่งของฝากออมสินดิจิตอล 1 ปีก่อนเลยนะผมถ้าเพื่อนๆฝากไม่ถึง 200,000 บาทนะผมก็มีโอกาสที่ฝากครบ 1 ปีแล้วไม่ได้รางวัลเลยก็ได้นะผมเพราะว่าเลขแม่งหลบหมดเลยเลขท้ายแม่งหลบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหมดเลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อครบ 200,000 บาทนะผมก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 0.24% ต่อปีหรือว่าแม้แต่เพื่อนๆจะซื้อไปที่ 2 ล้านบาทก็ได้ ผลตอบแทนขั้นต่ำเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 0.2% ต่อปีนะผมก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลยนะผมเมื่อเทียบกับดอกเบี้ย เงินฝากออมทรัพย์นะผมก็อยู่ที่ 0.25% ต่อปียังมากกว่าเลยแล้วยังไม่ต้องพูดถึงไอ้พวกเงินฝากดอกเบี้ย 1.5 อีกดังนั้นสลากออมสินดิจิทัล 1 ปีในความรู้สึกส่วนตัวของผมตรงนี้นะผมถ้าเพื่อนๆไม่ชอบการลุ้นรางวัลไม่ชอบหวยจริงไม่แนะนำให้ซื้อนะผมไม่แนะนำให้ซื้อในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมเพราะว่าดอกเบี้ย มันได้น้อยกว่าเงินฝากออมทรัพย์อีก แล้วที่สำคัญสภาพคล่องมันก็ต่ำกว่าด้วยนะผมจะเบิกจะใช้อะไรมันก็ต้องรอเวลานะผมไม่เหมือนเงินฝากออมทรัพย์ซึ่งมันคิดดอกเบี้ยให้เราทุกวันนะผมผลตอบแทนอาจจะมากกว่านี้ซะด้วยซ้ำ ส่วนมาดูที่ฝากออมสินดิจิทัล 2 ปีกันบ้างนะผมผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะผมถ้าเพื่อนๆฝากไม่เกิน 100,000 บาทนะผมก็จะได้อยู่ที่ 0.05% ต่อปีครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับหรือว่าถ้าฝากครบ 100,000 บาทครับก็จะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ 0.29% ต่อปีนั่นเองครับก็ถือว่าเยอะฝากเงินฝากออมทรัพย์อยู่นิดหน่อยครับหรือว่าฝากครบ1ล้านนะผมก็จะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ 0.35% ต่อปีนะผมว่าก็ถือว่าเยอะกว่าออมทรัพย์อยู่ดีครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมากมายนะผม ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ครับไอ้การฝากออมสินนะผลตอบแทนที่มันได้ชัวร์ๆจริงๆอ่ะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับมาก มากแทบจะพอๆกับไอ้เงินฝากออมทรัพย์เลยนะผมดังนั้นถ้าใคร มันจะมาหวังผลตอบแทนแบบที่ได้ชัวร์จากตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะผมแต่ว่าถ้าใครชอบลุ้นหวยต้องการจะแบบเอาไอ้ตรงนี้ไว้เป็นสินทรัพย์ค้ำประกันอะไรแบบนี้ก็ยังพอได้นะผมหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองโชคดีถูกหวยบ่อยๆอันนี้ครับตอบโจทย์แน่นอนครับว่าไอ้เจ้าฝากออมสินอยากได้ลุ้นทุกงวดอะไรแบบนี้ก็ลองดูแล้วกันนะผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการลงทุนครับแม้ว่าผลตอบแทนในปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังดีครับที่มีเงินออมไว้นั่นเองนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับส่วนว่าถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องบอกว่าสวัสดีครับ